น้องมาดาจะไปไหน
ไปหากินนวด
ไปไหนนะ เอาอย่าไปเรียนอย่าไปเรียนอย่าไปเปิดไฟ ปิดกุญแจไว้ ปิดไว้แม่ เอา น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
ขับมาเด้อ ขับ
ไปรถไปรถไปเที่ยวเองรถไป
เอากุญแจมา
กุญแจอยู่นี่
เอา
กุญแจอยู่นี่
มา
ไม่ให้ไม่ให้
เอามา
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวพ่อไม่ให้
เฮ้ยไปเที่ยวนะไปเที่ยวขอกินแจหน่อย
พ่อไม่ให้เดี๋ยวน้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
ยังไม่
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวไม่ให้ไม่ให้ บ่ให้แล้วมันสิลอยไปเที่ยวเนาะ กุญแจอยู่นี่ บ่ให้ไป มันสิลอยไปเที่ยวมันสิลอยขับรถไปเที่ยว พ่อบ่ให้ไป
เอามา
บ่ให้ไปบ่ให้ไป ไม่ใช่ลอยไปเที่ยวไหมเอาแน่ เอาไปอีกแล้ว อย่าไปเปิดดิ อย่าไปเปิดอย่าไปเปิด อย่าเปิดอย่าเปิด ปัวปัวปัวน้องมาดาเล่นกุญแจรถ สิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว นั่นเปิดไฟอีกแล้วเปิดไฟตารถอีกแล้วปิดไว้แม่
ขับมาเด้อ ขับมาเด้อ
ปิดไว้
ขับมาเด้อ
มันสิแล่นไปเด้อนะ
ขับมา
สิขับไปไหน
มือ
ปิดไว้แม่ปิดไฟตา ปิดไว้ปิดไว้ ยึดกุญแจเลย ยึดเลย อยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่อยู่พี่ <laughs> เนี่ยเอาไปอีกแล้ว เอามาเอามาเอามาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย เอากุญแจขึ้นมามันสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว
กดติดตามให้ช่องมาดาแค่ไหนด้วยนะคะอย่าลืมกดกดไลค์ด้วยค่ะ
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวแล้วทุกคน
ใช่ค่ะ
ทำยังไงดี
ใช่ตลอดไปเที่ยวแล้วต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายตลอด
กดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ฝากตัวให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
บาย